อันนี้เป็นไม้ฮะไม้แผ่นหนาพอสมควร นะฮะ บรรยากาศเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติอากาศเย็นๆแถมปลูกผักไว้เองอีกต่างหาก นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นสวนผัก โอ้ย ที่มองไปนอกกำแพงมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นคือหมอกล้วนๆนะฮะ อากาศถือว่าหนาว อันนี้เป็นแบบแผนการก่อสร้างของที่นี่นะฮะ
หนึ่งสองสาม ไม่มีควัน
ที่อาตมานั่งอยู่นี่ก็คือเป็นที่รับรองพิเศษสำหรับพระภิกษุ นะฮะ อันนี้ก็เป็น สำหรับพระภิกษุโดยตรงก็คือ ทั้งอาหารเอ้ยทั้งยาแล้วก็กาแฟ ชานะฮะ ยาดี แจกฟรี เชิญหยิบได้คลินิกเมืองกุสินารา อันนี้ก็เป็นโต๊ะสำหรับเขียนใบอนุโมทนาสำหรับญาติโยมที่ร่วมทำบุญ นะฮะ สาธุ
ค่ะ
นี่เป็นตู้บริจาคบำรุงพุทธวิหาร เก้าหกศูนย์ นะฮะ บัดนี้เราควรนำพุทธศาสนากลับไปคืนแก่อินเดียถึงประตูบ้านอีก เหมือนกันจึงจะยุติธรรม ก็เป็นลูกหนี้ที่รู้จักบุญคุณเจ้าหนี้จริงๆเผยแผ่ พุทธศาสนาชั้นศีลขั้น ศีลธรรมให้กลับ ไปสู่อินเดียโดยคนไทยนั้นเป็นปัญญาลึกซึ้ง อยู่ไม่มีใครนึกหรือกล้าฝันที่จะมาช่วยกันเผยแผ่ศาสนาที่อินเดีย อารยะนันทมุนี นี่
นะเออ
พระอุโบสถพุทธวิหารนะฮะ
แม่ชีมาช่วยได้สี่ห้าวันเองเพราะว่าแม่ชีเรียนอยู่เดลี อ่ะ มาเรียนอยู่เดลีแล้วก็พอดีเพื่อนที่กาฐมาณฑุแม่ชีอ่ะให้ให้ไปเที่ยว แม่ชีก็จะต้องรีบไปเที่ยวหน่อยเพราะว่าเขาจะไปเมืองไทยแล้ว
คือพ่อ
ก็เลยมาแวะช่วยที่นี่อาทิตย์หนึ่ง
เนี่ยรู้สึกว่า
อันนี้เป็นภาชนะเขานะฮะ เป็นใบ ใบอะไรเอ่ย
ไม่รู้ไปนะ
<laughs> เป็นภาชนะอย่างดีเลย
อืม
อันนี้ใบอะไรฮะ
ใบสาระค่ะ
ใบสาระ ขอได้ไหมฮะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ทอดร้อนๆ โอ้ กูด เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อยมาก
ใส่นมเยอะๆ
ใส่นม ใส่นมเยอะ
สุขาเรา
อืม
โรตีรวยไม่เว้นวัน แตงโมชวนชิมโรตีร้อนๆจ้ะ น่าจะ ร้านนี้น่าจะเปิดโดย เสื้อผ้าแตงโมนะฮะ น่าจะประมาณนั้น เท่าที่สันนิษฐาน อันนี้ก็เป็นรายนามผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพกาแฟโรตีนะฮะ บรรยากาศทำกันแบบสดๆ แล้วก็ร้อนๆ เสิร์ฟกันแบบร้อนๆ ไม่กินคงทนไม่ไหว และนี่เป็นตัวอย่างเขาอุตส่าห์ภาชนะที่เขาใส่โรตีเออไรสาระ เนี่ยคู่รุ่งเท่าไหร่ยี่สิบแล้วแต่ดี
มีสละด้วยไหม
อานนท์เอ่ยอันนี้อาจารย์ก็ใส่ตู้บริจาคไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทำบุญชำระหนี้สงฆ์
แล้วแต่ทำหลายอย่างอ่ะ
อ่าทำบุญทำบุญทำบุญ
ถ้าถ้าจะรวมทุกอย่างก็ได้หมดแหละอธิษฐาน
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ บอกเขาดิ แล้วเขาเขียน